人造人間を相手に
ดูเหมือนว่าใกล้จะถึงวันที่จะได้รู้ผลการฝึกวิชาแล้วนะ
俺たちの力がどこまで通じるか、修行の成果がわかる日は近いようだな。
ว่าพลังของพวกเราจะใช้ได้ผลกับมนุษย์ดัดแปลงแค่ไหน
あ。
อืม คุณออทัมบอกว่าพอนั่งดูคุณเมาบ่อยๆรู้สึกว่าตัวเองค่อยๆซึมซับความใจเย็นจากคุณเมามาใช้งานได้จริงๆบ่อยขึ้นเยอะเลย โอ้ดีใจที่เป็นประโยชน์ครับ นี่แสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่าสตรีมเมอร์เนี่ยมีผลต่อคนดูจริงๆใน คือเขาเรียกอะไรนะบุคลิกหรือการแสดงออกของสตรีมเมอร์นะครับ มีผลต่อผู้ชมจริงๆในระยะยาวนะครับ
トランクスの警告からさんねんの月日が流れ、
วันเวลาผ่านไปสามปีนับตั้งแต่คำเตือนของทรัง
ついにごがつじゅうににちがやってきた。
และในที่สุดก็มาถึงวันที่ สิบสองพฤษภาคม
ごはんちゃんも悟空さんもピッコロさんも気ぃつけてな。
ทั้งโกฮังจังโกคูพิคาโร่ลองตัวด้วยนะ
本当に弁当持ってかねえか？
ไม่เอาข้าวกล่องไปด้วยจริงๆเหรอ ไม่เป็นไรหรอก
いいよ。
ขอบคุณฮะ
ありがとう。すまねえ、父。じゃ、
โทษทีนะจีจี้
行ってくる。
งั้นไปแล้วนะ เอ้ยเออ
いや、
ไม่ใช่มั้ง
気のせいか。
ผมคิดไปเองเลยนะ Dragon Ball Z ตอนต่อไป เอาไม่ใช่ <laughs> มันจบตอนนี่หว่า
孫悟空、どうだ？
ซุนโกคูเจ้าคิดว่าไง
正直言って今度の敵、
พูดตรงๆ
勝てると思うか？
คิดว่าจะเอาชนะศัตรูในคราวนี้ได้หรือเปล่า
見てもいねえのに分かりっこねえさ。
ยังไม่ทันเห็นเลยอ่ะจะไปรู้ได้ยังไง
やってみてから答えろ。
ลองสู้ก่อนแล้วถึงจะตอบได้นะ ใช้ปะปะย่าทาวรับการโจมตีอะไรไม่รู้
南の都の南西きゅうキあれだ。
未来から来たトランクスが告げていた約束の日。
คนแรกที่มาต้อนรับเหล่านักรบที่มารวมตัวกันในวันและสถานที่ตามสัญญา
約束の場所に集まった戦士たちを
ตามที่ทรังผู้มาจากอนาคตได้เตือนไว้
最初に迎えたのは、人造人間を一目見に来たブルマと、ブルマが抱きかかえていた
คือบูมา ที่อยากจะมาดูมนุษย์ดัดแปลง และเด็กทารกที่ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
一人の見知らぬ赤ん坊だった。
ในอ้อมอกของบลูมา
赤ん坊の名は
เด็กทารกมีชื่อว่าทรัง
トランクス。
เขาเป็นลูกของเบจิต้าและ
ベジータとブルマの間に生まれた子供である。そのことを知っていた悟空以外のみんなは
บลูมา ทุกคนนอกจากโกคูที่รู้เรื่องอยู่แล้วต่างตกใจต่อเด็กทารก
赤ん坊に驚いていたが、
แต่ยิ่งใกล้เวลาที่
人造人間が現れるであろう時間が迫り、
มนุษย์ดัดแปลงจะปรากฏตัว บรรยากาศก็ยิ่งตึงเครียด
空気が張り詰めていく。そして悟空たちが警戒する中、
และแล้วระหว่างที่พวกโกคูเฝ้าระวังอยู่ก็เกิดไฟลุกขึ้น
突然町の方から
ทางตัวเมือง
火の手が上がったのである。
な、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 
อะไรนะ
街中で爆発だ。
เกิดระเบิดที่ตัวเมือง
人造人間の仕業なのか。
เป็นฝีมือของพวกมนุษย์ดัดแปลงอย่างนั้นเหรอ
ダメだ。
ไม่ได้การแล้ว
ここからじゃわからない。
คืออยู่ตรงนี้
どういうことだ？
มันอะไรเนี่ย
まるで
ไม่รู้สึกถึงพลังจิตเลย
気を感じなかった。そうか、人造人間だからだ。
จริงสิ เพราะเป็นมนุษย์ดัดแปลงนั่นสินะฮะถึงไม่มีพลังจิต
なんだと？
ว่าไงนะ
どこだ？
อยู่ไหน
どこにいる？
อยู่ไหนกันนะ
気を感じないのであれば、
ถ้าสัมผัสพลัง
直接目で探すしかあるまい。
ถ้าสัมผัสพลังจิตไม่ได้ ลอง ไปหาดูด้วยตาอย่างเดียวเลย
よし、みんな散って探せ。
ดีละทุกคนแยกย้ายกันหาเถอะ
はっきりご飯はさっきの爆発に巻き込まれた人。
โกฮัง ไปช่วยผู้คนที่โดนระเบิดเมื่อกี้นะ ฮะ Dragon Ball Z ตอนต่อไป
予言された襲撃。
การบุกจู่โจมตามที่คาดไว้
人造人間現る。
มนุษย์ดัดแปลง ปรากฏตัว
行くぞ。
ไปเลยนะ
くそ、トランクスに奴らの写真でも
เดี๋ยวเถอะรีบไปจัดการมนุษย์ดัดแปลงเร็วเข้าสิ
見せてもらえばよかったな。よっ。気を感じられねえっちゅうんは思ったより厄介だな。クリリン。
ダメだ、悟空。
ทางนี้เป็นยังไงบ้างไม่เจอเลยโกคู
そうか。
ไม่มีใครน่าสงสัยเลยอะ
見つけたらすぐにみんなに知らせてくれ。オラが目的ならとっとと出てきやがれ。
ถ้าฉันเป็นเป้าหมายก็รีบออกมาซะสิ
んはっ。どうだピッコロ。
เป็นไงพิกโกโล
見つからんな。
หาไม่เจอจับคลื่นพลังจิต
ま、
気ぃつけてくれよピッコロ。他のみんな見つけられたんか。
ไม่ได้เลย ลองตัวได้นะพิกโกโล ทางอื่นหาจะเจอไหมนะ
どいつだ、どこにいる。天津飯。
จริงๆฮังสุดเหรอทางนี้ก็ยัง
こっちは
オラもだ。
หาไม่เจอ
もっと他のとこが大きな気が乱れ減っていく。
ฉันก็เหมือนกันน่ะไปหาที่อื่นด้วยนะ เฮ้ย พลังขนาดใหญ่ลดลงเรื่อยๆนี่มันหยำฉาเหรอ
これは。
や、ヤムチャ。
ยำฉา มนุษย์ดัดแปลงปริศนา
クリリン、
คุณลิน
ヤムチャまだ生きてる。
ยำฉายังมีชีวิตอยู่
仙蔵さっきんとこに置いてきちまったから
ดันวางถั่วเสียนไว้เมื่อกี้น่ะช่วยพาเขาไปกินสิ
連れて行って食べさせてくれ。わ、わかった。
เข้าใจแล้ว
貴様らが人造人間か。
พวกแกคือมนุษย์ดัดแปลงอย่างนั้นเหรอ
不思議だ。
แปลกจัง
なぜ我々が人造人間だと分かっ、それに
ทำไมถึงรู้ว่าพวกเราคือมนุษย์ดัดแปลงล่ะ แถมยังดูเหมือนจะรู้ด้วยว่าพวกเราจะปรากฏตัวที่นี่เพราะอะไร
ここに現れることも分かっ。
さあな、
ไม่รู้สิ
力ずくで聞き出してみたらどうだ。
ลองใช้กำลังถามดูสิ
そうしよう。
เอาอย่างนั้นก็ได้
ここじゃ犠牲がでかい。
เดี๋ยวก่อนเซ่ ที่นี่จะทำให้คนตกเป็นเหยื่อมากมายนะ
誰もいねえ場所に移ろう。
ย้ายไปที่ที่ไม่มีคนก่อน
おめえらも
พวกแกล่ะได้หรือเปล่า
いいな。
誰もいない場所へか。
ที่ที่ไม่มีใครอยู่เหรอ
いいだろう。
ก็ได้
好きな死に場所を選べ。
เลือกที่ตายตามใจชอบได้เลยซุนโกคู
孫悟空。
เฮ้ย
なんで孫の名を。
ทำไมถึงรู้จักชื่อซุน
お前たちもわかるぞ。
ชื่อพวกแกก็รู้นะ
コロ、
ปิโกโล แล้วก็เทนชินฮันใช่ไหมล่ะ
そして天津飯。
後で聞こう。
ไว้ถามทีหลังเถอะนะ
行くぞ。
ไปกันเถอะ
そっちに行ってもしょうがねえな。
เสียดายนะครับคุณมาดราก้อนบอลแบบไพ่ไม่มีแล้วใช่ใช่ผมก็ชอบเหมือนกัน ถ้าภาพแบบ เหมือนไฟเตอร์แซดนะแต่เป็นดราก้อนบอลแบบไพ่นะโอ้เด็กหนวด ถูกใจแน่นอนนะครับผม
なんでオラたちの名前を知ってんだ。
お前が壊滅させたレッドリボン軍の人造人間だから、悟空の名を知っていてもおかしくはないな。
まさか俺たちの名前まで知られているとはな。
いい加減にしろ孫悟空。
พอสักทีซุนโกคูจะไปถึงไหนกันเล่า
どこまで行く気だ。この場所にしろ。
เอาที่นี่แหละพวกแกไม่มีสิทธิ์เลือกนะ
貴様らには。
เอาละก่อนจะสู้บอกกันหน่อยสิว่าทำไมถึงรู้จักพวกฉัน
いいだろう。
ก็ได้จะบอกให้
教えて孫悟空。
ซุนโกคูเราคอยจับตาดูแกมาตลอด
貴様をずっと偵察していたのだ。
โดยใช้หุ่นยนต์แมลงสายลับขนาดจิ๋ว
超小型天下一武道会の時も、
ทั้งตอนศึกชิงเจ้ายุทธภพทั้งตอนต่อสู้กับพิคโคโลและเบจิต้า
ピッコロやベジータ貴様が
ตั้งแต่แกทำลายกองทัพโบแดงของเราเราได้ทำกรรม
我がレッドリボン軍を破門した以後、研究をいかにすれば孫悟空を倒すことが。
วิจัยมาโดยตลอด ว่าจะต้องทำยังไงถึงเอาชนะซุนโกคูได้
オラへの恨
เพราะความแค้นที่มีต่อฉันเหรอ
そうだ。
ใช่แล้วเพราะแกความฝันของกองทัพโบแดง
貴様のせいでレッドリボン軍世界征圧の夢は消え去ってしまい、
ที่จะครองโลกถึงดับสูญไป
ドクター・ゲロだけが残っ
เหลือเพียงด็อกเตอร์เกโร่เท่านั้น
まるで貴様自身がドクター・ゲロのような言い方だな。
พูดอย่างกับตัวแกเป็น เจ้าด็อกเตอร์เกโร่อย่างนั้นแหละ
バカを言うな。
พูดบ้าๆฉันคือมนุษย์ดัดแปลงหมายเลขยี่สิบที่ด็อกเตอร์เกโร่สร้างขึ้นมาต่างหากเล่า
私はドクター・ゲロの作り上げた人造人間にじゅう号だ。ドクター・ゲロは死んで、
ด็อกเตอร์เกโร่น่ะตายไปแล้ว
この世にはもういない。
และไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้ว
なるほど。
อย่างนี้นี่เอง
だがナメック星での戦いも
ว่าแต่แกสอดแนมการต่อสู้ที่ดาวนาเมกด้วยหรือเปล่าล่ะ
スパイしたんか？
そんな必要はない。
ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นหรอกแค่ดูจนถึงการต่อสู้กับพวกเบจิต้า
ベジータたちとの戦いまでで、
เราก็จับพลังและกระบวนท่าของแกได้หมดแล้ว
貴様のパワーや技は完全には。
一番肝心なことを調べ忘れちまったらしいな。
ดูเหมือนว่า จะลืมตรวจสอบสิ่งที่สำคัญที่สุดไปแล้วนะพวกแกแพ้แล้ว
おめえらのま。
何？
ว่าไงนะ
致命的だったな。
การที่ไม่รู้เรื่องซุปเปอร์ไซย่าเนี่ยมันหมายถึงชีวิตเลยนะ
スーパーサイヤ人のことを知らなかったとは。
ほう。だが我々が慌てるほどのものではな。
โอ้แต่มันไม่ถึงขนาดจะทำให้พวกเราต้องหลุนลาหรอก
じゅうきゅう号でも十分に倒せるレベル内だ。
แค่ระดับที่หมายเลขสิบเก้าก็จัดการได้สบายๆเลย
あ、そう。
อย่างนั้นเหรอ
じゃあ早速、その強さを見せてもらおうかな。
การรีบแสดงความแข็งแกร่งให้ดูสิ
苦しい。
เฮ้ย
早く勝負つけねえとまずいかもしれん。
อื้อหือโดนมันสวนกลับเอ้ยหลบหลบ
孫悟空は
ทำไมซุนโกคูถึงรีบเร่งเอาชนะนักนะ
なぜか勝負を焦っている。
ปล่อยพลังออกมาเกือบทั้งหมดแล้ว
すでに全力に近い飛ばし方だ。それなのに
แต่ขณะนั้นแล้วยังมีสภาพแบบนั้นนี่มันอะไรกัน
あのざまは何だ。
เฮ้ยดูดเข้าไปแล้ว
吸収した。
孫、
ซุน
気候波の類は撃つな。
อย่าปล่อยคลื่นพลังออกมานะ
こいつら手から気を吸い取るぞ。
มันใช้จะใช้มือดูดพลังได้
気を吸い取る。
ดูดูดพลังเหรอ อย่าล้อเล่นนะ
ちょ、冗談じゃねえぜ。
お、おい、
เฮ้ย
そんなやつ様子が変だぞ。
ท่าทางเจ้าซุนดูแปลกๆไปนะ
まさか
อย่าบอกนะว่า
未来から来たやつの言っていた
โรคหัวใจออกอาการอย่างที่เจ้า
心臓病が発症したのか。
เจ้าที่มาจากอนาคตบอกนะ
なんだって。
ว่าไงนะ
もう薬で治したんじゃなかったのか。
ใช้ยารักษาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
俺やご飯と一緒に修行していた時は
ตอนที่ฝึกวิชากับข้าและโกฮังยังไม่แสดงอาการออกมาเลยนะ
まだ発症していなかったはずだ。くそ、
หน่อย
まさかこんな最悪のタイミングで発症するとは。
ไม่น่าเชื่อว่าจะมาออกอาการตอนจังหวะที่เลวร้ายที่สุดแบบนี้
苦しい。
ทรมานเป็นบ้า
どうしちまったんだ。
เป็นอะไรไปเนี่ย
俺の体。
ร่างกายของฉัน
kakarot を倒すのはこの俺の役だ。
การล้มเจ้า kakarot เป็นหน้าที่ของฉัน
貴様らガラクタ人形の出る幕じゃねえ。
ไม่ใช่ธุระกงการเจ้าของหุ่นกระป๋องอย่างพวกแก
ベジータ。
เบจิต้า
さっきはあっちの方で
เมื่อกี้รู้สึกถึงพลังรุนแรงทางนั้นแต่ตอนนี้อ่อนลงไปแล้วการต่อสู้จบไปแล้วหรือเปล่านะ
すごい気を感じたけど、今は弱まってる。戦い終わったのかな。ご飯。
โกฮัง
クリリンさん、
คุณคุริลินคุณจำชา
ヤムチャさん、お二人ともどうしたんですか？
ทั้งสองคนมันเกิดอะไรขึ้นล่ะฮะ
俺が人造人間にやられてクリリンに仙豆で助けてもらったんだ。
ฉันถูกมนุษย์ดัดแปลงเล่นงานและคุริลินก็ใช้ถั่วเซียนช่วยฉันน่ะ
残りの仙豆も持ってきた。
เอาถั่วเซียนที่เหลือมาเร็ว
早く悟空たちと合流しよう。
แล้วรีบไปหาโกคูกัน
あそこだ。
ตรงนั้นไง
お、お父さん。
คุณพ่อ
悟空。
โกคู
どうやら未来から来たやつが言っていた。
ดูเหมือนว่าโรคหัวใจจะออกอาการตามที่เจ้าคนที่มาจากอนาคตบอกไว้
心臓病を発症したらしい。
そ、そんな。
ไม่จริง
誰かこいつを家に連れて行って、
ใครก็ได้พาเจ้านี่กลับบ้านไปแล้วก็ให้กินยาที่ได้รับมาในตอนนี้ตอนนั้นที
あの時受け取った薬を飲ませてこい。
俺が連れて行こ
ฉันจะพาไปเอง
う。
มันน่าอายจริงๆแต่ว่าฉัน
情けないが、俺が一番役に立ちそうにないからな。
ดูมีประโยชน์น้อยสุดเลยนะ
貴様の相手は
คู่ต่อสู้ของแกคือฉันคนนี้
この俺だ。
にじゅう号、
หมายเลขยี่สิบกรุณาให้ผมจัดการเบจิต้าเถอะครับ
どうか私にベジータを始末させてください。まあよかろう。
ก็ได้ส่วนที่เหลืออีกสี่คนฉันขอจัดการเองกันแล้วกัน
その代わり残りのよにんは私がいただくぞ。
ふん。
ฮึ
貴様らは
พวกแกดูเหมือนจะไม่ใช่พวกที่เก่งกาจตามที่ลือเลยนะ
噂ほどとんでもない玉じゃなさそうだ。
そうかな。
เงินเหรอ
貴様の戦闘データは
ข้อมูลการต่อสู้ของแกน่ะเรารู้อย่างหมดเปลือกแล้ว
すでに知り尽くしているのだぞ。
計算だけでわかるもんじゃない。
แค่คำนวณก็ไม่ได้หมายแปลว่าจะมาเข้าใจพวกเราชาวไซย่ากันได้หรอก
俺たちサイヤ人はな。知りたいもんだ。
อยากรู้เหมือนกัน
人造人間でも恐怖に怯えるのかどうか。
ว่ามนุษย์ดัดแปลงจะหวาดผวาไปกับความน่ากลัวเป็นด้วยหรือเปล่า
ベジータさんも
คุณเบจิต้าก็ก็เป็น
スーパーサイヤ人に。
ซุปเปอร์ไซย่า
俺はただひたすら強くなることを願い、
ฉันได้แค่หวังว่าจะแต่งแข็งแกร่งขึ้น
特訓を繰り返した。
แล้วก็ฝึกพิเศษมาโดยตลอด
そしてある時、
แล้วณจุดหนึ่ง
俺は自分の限界に気づいた。
ฉันก็รู้สึกถึงขีดจำกัดของตัวเอง
その自分への怒りで突然目覚めたんだ。
ด้วยความโกรธ โกรธจัดถึง ขีดสุดมันเลยกระตุ้นให้ตื่นขึ้น
スーパーサイヤ人がな。
ก็เป็นซุปเปอร์ไซย่ายังไงล่ะ
何に変化したところで、所詮我々人造人間にはかなうものではない。
ถึงจะดัดแปลงยังไงก็เถอะนะ ยังไงก็ไม่มีทางเอาชนะมนุษย์ดัดแปลงอย่างพวกเราได้อยู่แล้ว
奴の薄ら笑いをすぐに凍りつかせてやる。
ฉันจะทำให้มันยิ้มไม่ออกเดี๋ยวนี้แหละ เปลี่ยนฟอร์มของเบจิต้า ซุปเปอร์ไซย่าใช้ได้แล้ว ก็เป็นอยู่ไม่ใช่เหรอ
スーパーサイヤ人となった俺に
ไม่มีใครเอาชนะฉันที่แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้หรอก
かなうものなどいさあ、
เอาละจะลงมือเลยนะ
行くぞ。
อืม อะไรอะไร
やはりそんな程度だろうな。
อืม อ่าดูดูดูพลังมีดูพลังมีดูพลัง
貴様ら痛みを感じないんだろう。ラッキーだったな。
อะไรอะไร เฮ้ย
エネルギーはもらったぞ。エネルギーはもらったぞ。
อ่ะแล้วเราจะดูดพลังดูดพลังดูดพลัง ดูดพลังอะไรแล้วดูดพลังอะไรแล้ว โอ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้มันดูตอนที่เราปล่อยเต็มเลยเลือดเต็มเลยทีเดียว อืม ยิงอัดเข้าไป อะไรเนี่ยแดดหลบข้างยังหลบไม่ได้เลยเนี่ย ถอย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 มันกำลังจะระเบิดห้องอื้อหือ เมื่อกี้มันจะตายแล้วแท้ๆไปเพิ่มเลือดมันซะเต็มเลย เอ้ยเอาอีกแล้ว โอ้ แล้วจังหวะเราชาร์จอยู่ อือ เฮ้ยแก อืม มันดูดอีกแล้วเหรอ มันมองไม่เห็นนะพลังบังอยู่ เอาละดูได้ก็ปล่อยได้เอา เหนื่อยเหนื่อย อืม อืม เอื้อกะแตก เอื้อ
どうした。貴様らガラクタ人形の計算が狂ったか。
อะไร นี่เราสู้กับมันประมาณสิบหลอดได้ ยิงอัดมัน เอื้อกะแตก
恐怖を感じるのか、人形野郎でも。くらえ。
เอาไปกินซะ
こいつがスーパーベジータの
บิ๊กแบง
ビッグバンアタックだ。
แอทแทก ของซุปเปอร์เบจิต้า <laughs> เอาละครับ ขอเวลาสักครู่ ในการที่จะ ตัดคลิปนะครับท่านผู้ชมครับ เนื้อเรื่องจะเป็นตอนที่ยี่สิบนะครับผม